สวัสดีครับอาทีซาวนะครับ เดี๋ยววันนี้มาส่งงาน power ลูกค้าสั่งประกอบในงบ เบาๆกันนะครับ ก็เป็น power หม้อแปลงคลาส D นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงคลาส D ลูกค้าแจ้งมาบอกว่าขับแค่ 12 นิ้ว 2 ดอกนะครับ ทางร้านเรามีอะไรมือหนึ่งปนมือสองก็เลยได้สเปคนะครับ เป็นสเตอริโอให้นะครับ ปกติจะได้โมโนนะ เพราะว่าราคาไม่สูงนะครับ ก็เลยให้ลูกค้านะครับ เอากล่องเนี่ยราคาถูกๆนะครับ แต่เราเอางบประมาณไปลงสเปคด้านในนะครับ ของตัวเครื่องให้มันแรงให้มันอัดมันๆเลยนะครับ ดีกว่ากล่องสวยแต่ด้านในกำลังวัตต์แค่นิดเดียวนะครับ คือทางร้านเราประกอบเนี่ยได้สเปคที่แรงนะครับ แล้วก็อะไหล่ดีนะครับกำลังวัตต์ก็ได้กำลังวัตต์ที่แท้ๆนะครับ ผมไม่เคย fix กำลังวัตต์โม้นะครับ ไม่มีนะ TR 2 คู่จะไปตีกำลังวัตต์เป็นพันไม่มีนะครับ ทางร้านเราก็คือแจ้งตรงๆตรงหมดเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเอาไปใช้งานลูกค้าจะรู้เองนะครับ ว่าสเปคประมาณนี้ขับประมาณนี้นะครับ ผมก็บอกหมดนะครับ สเปคตัวนี้นะครับ 12 15 18 สามารถขับได้นะครับ ข้างละ2นะครับ ถามว่าโหลดต่ำกว่านี้ได้ไหมโหลดได้ แต่ผมแนะนำให้เล่นแค่ข้างละ 2 พอนะครับ ส่วนการใช้งานเป็นยังไง ระบบภายในเป็นยังไงไปชมกันนะครับ นี่นะครับ ระบบภายในนะครับ ย้อนแสงนิดหน่อยเด้อพี่ๆนะ จะมีหลักๆก็คือหม้อแปลงครับ ตรงกลางก็จะเป็นชุดภาคจ่ายไฟมีป้องกันลำโพงในตัวมีไดโอดมีชุด C ในตัวครบหมดเลยนะครับส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นชุดบอร์ดคลาส D นะครับ เป็น bridge แยกสเตอร์นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยกล่องก็เป็นกล่องจากแอปดังเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องกล่องนะครับ ส่วนระบบภายในเนี่ยได้สเปคที่แรงๆแน่นอนนะครับ ตอนเปิดเครื่องก็จะมีVU นะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นรูปยิ้มเฉยๆนะ ไม่วิ่งเนาะนะครับอ่ะตอนนี้เราต่อ 12 นิ้วเนี่ย ด้านซ้าย 2 ดอก ด้านขวาก็ 2 ดอกนะครับ เป็นตู้มอนิเตอร์เนาะ 12 ข้างละ 2 นะครับ แหลมตอง 8 อีกข้างละ 2 นะครับ เปิดเครื่องกันเลยเนาะนะครับ นี่เป็นไงรูปยิ้ม รอ protection ทำงานนะครับ พัดลมก็เป็นพัดลม high speed นะครับ ลมแรงนะครับ แต่ไม่มีเสียงรำคาญ อ่ะ ลอง test channel แรกกันดูครับ channel ที่ 2 ครับ Channel นี้จะดังแรงเนื่องจากตู้มันอยู่ด้านหน้านะ <laughs> ส่วน channel แรกเนี่ยตู้มันอยู่ด้านข้างนู้นนะฮะก็เลยจะ gain ก็เลยจะเร่งเยอะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ channel ที่2เนี่ย channel ขวามือเนี่ยมันจะเป็นดอกกิฟนะครับ แล้วก็เป็นดอก PR นะครับ ซึ่งเป็นดอกกำลังวัตต์ที่สูงนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็น ดอกที่โมนะครับโมวอยมานะครับ มันก็เลยเสียงอาจจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับ แต่สเปคของเขาจริงๆเนี่ยเสียงทั้งสองข้างเนี่ยดังเท่ากันนะครับ ดังแรงเหมือนกันนะครับผมก็ชี้แจงให้พี่ๆนาๆได้ทราบนะครับ จบพอดีนะครับ ก็ตัวนี้ต่อตรงๆนะครับ ไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงแต่อย่างใดนะ ถามว่าถ้าใช้ซาวแสดงสดเสียงเบียดมาไหมก็มาปกติแหละครับ แต่ผมมันเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ มันมีแหลมด้วยเวลา test มันก็เลยมีแหลมออกเด่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราใช้ซีแต่งด้วย นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเราฟังซาวอีกสักนิดนึงนะครับ เร่งประมาณ8นาฬิกา9นาฬิกาก็แรงมากๆแล้วนะครับ ถ้าผ่านเครื่องปรุงเสียงดีกว่านี้แน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวลองอัดดูเนาะนะครับว่า กล้องเนี่ยจะรับน้ำเสียงได้ประมาณไหนเนาะ อัดไม่ไหวแล้วครับ ดอก12นิ้วไม่เหลือนะครับ ก็เมื่อกี้เร่งแค่บ่าย 2เองเมื่อกี้ <laughs> แรงมากนะครับ ก็เอาไปขับ sub bass เนี่ย12นิ้วสบายๆเลยแหละนะครับ ได้เนื้อหนึบๆแน่นๆเลยนะครับ ก็ดีกว่า Class AB นะครับของ จากแอปดังเนาะนะครับแอปดังของพี่จีนอะไรต่างๆเนาะที่ เป็น power ราคาถูกนะครับ แต่โม้เขียนหน้าแท่นว่าเป็นพันสองพันอะไรประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ โอ้โหโต๊ะสะเทือนเลยครับแผ่นดินสะเทือนเลยนะครับแรงจริงนะฮะตอนปิดเปิดเครื่องนะครับถามว่ามีตุ๊บตับไหมนะครับก็คือตัดการทำงานโดย 100% เลยนะครับผมไม่มีเสียงตุ๊บตับออกลำโพงแต่อย่างใดนะครับ ชุดไบอัสของคลาสดีก็จะค่อยๆคลายประจุของเขาเองนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับแค่ลูกค้ารับสภาพของกล่องนะครับได้ก็ ที่เหลือก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับจากปกติจะได้แค่โมโนแค่หนึ่งข้างนะครับ ผมจัดให้เป็นสเตอริโอทั้งสองข้างเลย เนี่ยครับคุ้มมากๆสำหรับคุณพี่ท่านนี้เนาะนะครับเดี๋ยวจะ เตรียมแพ็คจัดส่งให้นะครับวันศุกร์พร้อมกัน2รายการนะครับอีกท่านหนึ่งก็จะมี switching นะครับส่วน switching เดี๋ยวจะอัพคลิปลงเนี่ยเป็นคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทยอยอัปเดตให้ชมนะครับผม ตอนนี้มีโลโก้เล็กๆน้อยๆให้นะครับเป็นโลโก้ที่ ทีมงานสั่งมาแล้วก็มันเหลือนะครับก็เลยต้อง เอามาใช้งานนะครับปิดรูด้วยเอามาแปะให้มันสวยงามอะไรประมาณนี้เนาะนะครับก็แปะให้ นะครับผมส่วนโลโก้ที่เป็น RT Sound จริงๆเนี่ยยังไม่ได้ผลิตมานะครับเพราะว่าโหลละ600กว่าบาทนี่แหละครับพี่ๆนะ <laughs> งบประมาณช่างไม่ไหวครับไม่ไหวเพราะว่า1เราประกอบ power ราคาถูกนะครับ2ค่าจัดส่งต่างๆเราก็คิดแค่ค่าจัดส่งนะครับค่าแพ็คค่าเทปค่าอะไรผมไม่เคยคิดเลยนะครับ มันราคาเล็กๆน้อยๆถามว่าถ้าแพ็คหนาๆแน่นๆเนี่ย มันก็หมดเยอะนะครับแต่ทางเราไม่ได้คิดนะครับเราก็คือ ลูกค้าเชื่อใจนะครับเอา power สั่ง power จากเราเนี่ยก็เราก็จัดการให้ในเรื่อง การแพ็คการอะไรต่างๆนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีตีแบรนด์นะครับเป็นแบรนด์กล่องของเราเองมีโลโก้ของเราเอง ยังไงก็หวังว่าพี่ๆนาๆทุกๆท่านนะครับจะอุดหนุนนะครับก็จะมีประมาณสัก 2-3 รุ่นนะครับออกมานะครับในรุ่น 8,500 ในรุ่น 14,900 และก็ในรุ่น 24,900 นะครับ ก็จะมีประมาณ 3 รุ่นเนาะเดี๋ยวก็ยังมองๆอยู่นะครับก็มีแล้วแหละคลาสดีในใจเนี่ยรุ่นท็อปมีแล้วแหละนะครับทนอึดจริงนะครับดูแลหลังการขาย ตลอดนะครับสำหรับ งานแท่นนะครับสำเร็จนะครับ เดี๋ยวจะตีแบรนด์ออกมาอยู่เนาะก็ ยังไงก็รออุดหนุนกันหน่อยเด้อพี่ๆนะๆเด้อนะครับ อ่ะสำหรับงานประกอบในราคาถูกตัวนี้ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะนะครับก็เดี๋ยวจะปิดฝาเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าก็แพ็คหนาๆให้เหมือนเดิมนั่นแหละครับขนส่งก็เป็นขนส่งนิ่มเนาะนะครับอาจจะล่าช้านิดหน่อยแต่ของถึงมือลูกค้าชัวร์ครับผม อ่ะคลิปนี้ผมอาทีซาวขอลาไปก่อนนะครับ พี่ๆนะนะครับ ใครสนใจนะครับ มี power พัง power เสียนะครับ อยากเอามาโมอัปเกรด อยากเอามาเพิ่มกำลังวัตต์ อยากเอามาเปลี่ยนบอร์ดภาคขยายให้มันอึดถึกทนโหลดต่ำได้ไม่พังนะครับ ยังไงก็อย่าลืมอาทีซาวนะครับ ก็ยินดีดูแลนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับ ถ้าอยากโมกับทางร้านเราเรายินดีดูแลให้นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พี่ๆนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวพี่ๆนะจะเบื่อเอานะครับ เดี๋ยวผมจะยกแท่นต่อไปมาทำคลิปต่ออีกนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณ 4-5 แท่น <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ